แบบนี้ก็สวยโอ้โหทั้งหน้า 3,600 ครับทุกคนโอ้โห แม่ big win เข้าไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่channel ทิศแสงสล็อต V2 เข้ามาเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเลยนะฮะวันนี้อยู่ในเกมที่หลายๆคนแนะนำ ตอนไลฟ์สดนี่แนะนำกันรัวๆเลยกับเกมม้านิลมังกรหน่อยม้านิลมังกรหน่อยตลอด วันนี้ลองดูสักที เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่40วันนี้ใช้สูตรเหมือนเดิม10 10 10นะฮะอยู่กันที่ live bet 369เหมือนเดิมเปิดหัวสวย สวยงาม สวยต่อเนื่องไอ้เหี้ย combo ดีว่ะ32 บาทแล้ว80 บาทแล้ว88 บาท90 บาทโอ้โหหยุดอย่างนั้นนี่72 บาทดอกเดียว กำไรมาเรื่อยๆฮะ กำไรมาเรื่อยๆเลยนะฮะ แหมรู้งี้ลองตั้งนานแล้วเห็นหลายๆคนขอมาแนะนำมาตลอดสำหรับเกมนี้นะ นี่ได้วายด้วยแจม แจมเลย10โอ้โหเกือบหมดแถว เกือบหมดหน้าโอ้ย โอ้โหกระถางไม่ออกกระถางนิดเดียวนิดเดียว300 กว่าบาทโอเคสวย นะช่วงนี้ขอฝากกลุ่มกันอีกทีแล้วกันนะครับกับกลุ่ม Telegram นะฮะเซียนพร้อม VIP Facebook เซียนพร้อม VIP ด้วยนะฮะกดเข้าไป ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยว มีกิจกรรมดีๆตลอดนะฮะประกาศผลอะไรก็อยู่ในนั้นแหละร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกันอยู่ในนั้นหมดเลย พาเล่นพาปั่นก็อยู่ในนั้นเช่นกัน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเล่นเร็วๆกันเลยตามคอนเซปต์คลิปสั้น จริงๆจะบอกว่าเป็นคลิปสั้นประจำสัปดาห์ไม่ได้แม่งสั้นเกือบทุกวันเพราะว่า ใจร้อน มา100อีก10 ครั้ง วันนี้ดูนี้จะเข้ายากเข้าเย็นไหม scatter เนี่ย หรืออาจจะไม่ได้เลยเป็นแตกนอกล้วนๆเลย สวย ไม่เป็น A มาเมื่อกี้ เป็นเกมที่ค่อยๆแตกนะแต่ว่าพอ combo มาทีหนึ่งก็ถือว่าโอเคมันใช้ได้แหละ ดิ่งมาที่ 4,000 นะตอนนี้ 4,000 เดี๋ยว นะกดเองซะหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่ากดเองกับ auto มันต่างกันยังไงแต่ชอบ auto นะมันสบายไม่ใช่อะไรหรอกมันขี้เกียจเฮ้ยสวยอู้450โอ้โหคิวไม่มาวะโอ้โห เมื่อกี้ bet ละ100 450โอเคนะนี่ bet ละ100ออก20นี่น่าเกลียดน่าเกลียดเลยน่าเกลียดเลยนะ โอ้โหตามๆไปแล้วกันนะฮะผมว่าใช้วิธี auto ดีกว่าแต่วันนี้ อยากลองกดสดให้เพื่อนดูว่าจะแตก ไหมจะเข้า scatter ไหมจะได้ free spin หรือเปล่า แต่ตอนนี้ความจริงความหวังริบหรี่ว่ะวายสวย โอ้ย ไม่ได้สัมพันธ์อะไรกันเลย โอเคเกิดผิด J สวยฮะ ขอ Q หน่อยแถว3โอ้ย K มาแทน เอ้ยหยุดซะงั้น แบบนี้สวย แบบนี้สวยแบบนี้สวยแบบนี้ก็สวยโอ้โหทั้งหน้า 3,600 ครับทุกคนโอ้โห แม่ big win เข้าไปแล้ว 3,690 อ่ะ แป๊บเดียว บทจะมาก็มาเอาจริง มา ลองแบบสุดๆเลยนะ สุดๆเลยก็ดีทั้งหน้าไปเลย ไม่ combo อ่ะ ไม่ combo อ่ะไม่ combo ได้ไงเนี่ย เงียบเลยพอเพิ่มมา400ขอแบบเมื่อกี้อีกสักทีไหมแบบทีเดียวยาวๆนี่ฮะแบบนี้เลย900แบบนี้เลย combo โอ้โห combo ต่อได้วายด้วยสวยสวยฮะ ออกไปครึ่งจอ ออกไปอีกครึ่งจอ 4,300 ทุกคน 7,200 แล้วตอนนี้ ทั้งหมด 12,000 นะเอาจริงผมว่าเล่นแบบผสมผสมกันนี่ก็โอเคอยู่สูตรบ้าง ออกมากดบ้างนะวันนี้เดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนละกันถือว่าเป็นคลิปสั้นประจำสัปดาห์ ขออนุญาตไปถอนตังก่อนวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะฮะจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ